สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมได้รับเงินเมื่อ 13 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับได้รับเงินมาอยู่ที่ 43 บาทนะครับซึ่งเป็นเงินที่ผมทำการถอนเงินจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมได้เงินจริงนะครับซึ่งแอปนี้นะครับเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้ แล้วก็ไม่มีภารกิจในส่วนของการถอนเงินนะครับผมนะก็คือว่าถ้าหากว่ายอดที่เราสะสมมานะครับครบนะเราก็สามารถถอนเงินได้เลยเนาะซึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือเราต้องทำภารกิจของการเชิญเงินของการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับผมนะเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ทุกคนนะเรามาอยู่ในแอปพลิเคชันหาเงินฟรี เกี่ยวกับการเล่นเกมได้เงินจริงนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานานพอสมควรนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า Logo นะครับ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการ เล่นเกมนะครับช่วยเหลือน้องสุนัขนั่นเองนะครับผมก็ผมทำการอัปเดตการถอนเงินก็คือเป็นการถอนเหรียญสีเหลืองอันนี้เลยทุกคนนะ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ถอนไปเมื่อคืนนะวันที่ 14ก็ประมาณหลังเที่ยงคืนเนาะวันที่ 14 เดือนพฤษภาคมนะ2500 2025 นะหรือ 2568 นะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 43 บาทจุด13 สตางค์ด้วยกันนี่ทุกคนนะก็ 43 บาทจุด13 สตางค์ด้วยกันตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็ วันนี้วันที่ 15เนาะก็คือเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการถอนเงินตรงนี้เราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนได้ แล้วก็ไม่มีภารกิจว่าถ้าเรากดถอนปั๊บต้องทำภารกิจของการเช็คอินไม่มีตรงนี้ทุกคนเนาะตรงนี้ถ้าเราสะสมเหรียญที่มีอยู่ตรงนี้สะสมจนครบ 1,000 เหรียญเราก็สามารถที่จะถอนเงินได้ทันทีนะครับผมนะ 1,000 เหรียญไม่ใช่ 1,000 เหรียญ100,000 เหรียญทุกคนนะ 100,000 เหรียญนะครับเท่ากับอยู่ที่ 10 บาทนั่นเองนะครับผมนะถ้าหากว่ายังไม่ครบก็กดถอนทั้งหมดปั๊บมันก็จะขึ้นว่าจำนวนเงินขั้นต่ำที่จะถอนไปที่ TrueMoney คือ 10 บาทโปรดทำงานหนักต่อไปนะครับผม ก็วิธีการ ที่เราจะหาเหรียญก็คือนะครับเราก็เก็บคะแนนตรงนี้ก่อนทุกคนนะปิดคะแนนที่เป็นรังผึ้งทุกคนนะตรงนี้คือเป็นภารกิจเหมือนกันนะครับผมมาที่คำว่างานทุกคนนะ ตรงนี้ที่เราเก็บเมื่อกี้นะคือรวบรวมเหรียญทองรังนะทั้งหมด 30 ครั้ง ถ้าเราเก็บได้นะครับก็จะได้ไป 460 เหรียญหรือ 460 คะแนนในการถอนเงินตรงนี้นะครับผมนะอันนี้คือภารกิจหลักเลยทุกคนต่อมาคือดาวน์โหลดแล้วก็สาธิตก็คือกดคำว่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นเกมก่อนนะมาที่คำว่าตรงนี้ทุกคนนะการเล่นเกม 13 ครั้งที่เราสามารถที่จะเล่นได้นะครับกดเข้าไปเลย กดค้นหานะครับผมจะเสียคะแนนตรงนี้อยู่ด้วยกัน40คะแนนหรือเปล่าเมื่อกี้จำไม่ได้ทุกคนไม่ได้ดูเมื่อกี้เนาะอันนี้คือเราจะได้รับคะแนนตรงนี้ทุกคนนะเป็นคะแนนของการเล่นเกมเนาะไม่ใช่คะแนนของการถอนเงินนะครับพอดีเนาะกดคำว่าเริ่มเล่นตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็ช่วยเหลือน้องหมาได้เลยนะครับผมนะช่วยเหลือสุนัขโดยการวาดเส้นนะครับ ประมาณนี้เลยทุกคนเนาะก็จะมีผึ้งนะครับตรงนี้ทุกคนเห็นไหมผึ้งจะพยายามเข้าไปแต่ว่ามันมีเส้นอยู่นะถ้าผึ้งเข้าไปได้ก็คือแพ้ทุกคนหรือถ้าตกน้ำก็คือแพ้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือเราผ่านด่านก็ได้มาอยู่ที่ 29,782 คะแนนด้วยกันนะครับผมนะคะแนนที่เราได้รับมาเมื่อกี้ก็สามารถที่จะนำมาอัปเกรดในส่วนของรังผึ้งของเราได้ทุกคนนะ อัปเกรดก็คือกดแน่นอนตรงนี้ทุกคนนะกดปั๊บเลยแล้วก็เลือกอันนี้คือแน่นอนนะคือผมเลือกก่อนนะแล้วก็เราอัปเกรดได้ทุกคนเนาะ อัปเกรดตรงนี้ทุกคนนะเพราะว่าคะแนนของเรามีไม่พอตรงนี้นะครับมีแค่ตรงนี้ที่พออยู่นะครับผมนะถ้าเราอยากอัปเกรดที่มันเยอะๆเดี๋ยวเราไปหาคะแนนก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาคะแนนตรงนี้ก่อนนะครับ กดแน่นอนทุกคนนะเพราะว่าเราอัปเกรดเสร็จแล้วของคราวที่แล้วทุกคน พอเราอัปเกรดครั้งที่แล้วเสร็จนะมันก็จะขึ้นคำว่าแน่นอนทุกคนนะจากนั้นก็ จะขึ้นคำว่าอัปเกรดนะแต่ว่าตอนนี้เหรียญของเรามีน้อยทุกคนนะมีแค่ 20.61M แค่นั้นเองนะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันต่อทุกคนนะเพื่อที่เราจะไปหาคะแนนเอาไว้ในการอัปเกรดรังผึ้งนั่นเองนะ โอเคด่านนี้น่าจะไม่ผ่านทุกคนนะทำไมถึงไม่ผ่านเพราะว่า มันยากเกินไปนะครับที่จะผ่านหนึ่งก็คือถ้ามันตกคือตายคือมันจะโดนตัวนี้มันทิ่มแทงนะแล้วก็จะมีรังผึ้งด้วยแล้วก็ไม่มีที่เกาะทุกคนนะก็คิดว่ามันยากหน่อยตรงนี้นะครับ ถ้าหาทุกคนไม่เชื่ออันเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะ เห็นไหมทุกคนนะ มันไม่ผ่านทุกคนตรงนี้นะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้เล่นส่วนของด่านนี้เนาะเดี๋ยวเราเล่นด่านต่อไปได้เลยนะครับผมซึ่งด่านไหนที่มันยากคือเราสามารถข้ามได้เนาะเมื่อกี้ผมทำให้ดูว่าไหนๆก็คือมันก็โอกาสที่มันจะผ่านไม่มีเนาะ อันนี้จะตกน้ำหรือเปล่าไม่ตกน้ำทุกคนถ้าตกน้ำคือตายเลยนะถ้ามันสวิงลงนะคือตกน้ำตายเหมือนกันเนาะแต่มันจะไม่โดนผึ้งต่อยก็ตามนะครับผม อันนี้ได้มาอยู่ที่ 29,990 คะแนนด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นด่านต่อไปกันเลยนะครับ ด่านนี้ก็ยากเหมือนกันนะเดี๋ยวว่าผมขอลองก่อนละกันนะครับ โอเคทุกคนน่าจะผ่านด่านนี้ทุกคนนะแต่ว่าอย่าให้มันหมุนเป็นแนวตรงๆนะถ้ามันหมุนเป็นแนวตรงมีโอกาสตกน้ำได้ทุกคน น่าจะไม่ตกทุกคนนะโอเคได้มาอยู่ที่ประมาณ 224,856 คะแนนด้วยกันนะครับผมนะ ก็ตอนนี้นับคะแนนของเราก็เริ่มเยอะแล้วทุกคนนะตอนนี้ก็เป็น 20.86M ด้วยกันตรงนี้อันนี้ได้แค่ 20,000 กว่าคะแนนแต่ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเล่นไปก่อนทุกคนนะ จะตกน้ำหรือเปล่าถ้ามันเข้าไปช่องนี้ได้นะครับผมเราก็เสียชีวิตไปได้เลยนะครับหรือไม่ผ่านด่านนี้ไปได้เลยนะครับโอเคผ่านไปได้เนาะ โอเคเราเล่นกันต่อไปเลยนะครับ นี่ก็เหมือนด่านเมื่อกี้ที่เราเล่นไปเมื่อกี้ทุกคน มันมีช่องโหว่ทุกคน มันเข้าไปได้ไหม ถ้าเข้าไปได้ตายเลยทุกคนนะ เข้าไปได้แต่ว่ามันจะโอเคทุกคนนะ ตายไปเลยเมื่อกี้ผมลืมปิดช่องโหว่ตรงนี้ทุกคนนะ เราเล่นต่อไปต่อนะครับ ตอนนี้มี 20.88M นะครับผมด่านนี้ถือว่า โหดเลยนะ แต่ว่าขอก่อนแล้วกัน ขอเล่นก่อนแล้วกันนะครับ ขอเล่นก่อนก็แล้วกันนะครับผม น่าจะผ่านได้ถ้ามันตกคือตายเหมือนกันนะ แต่ว่าดีที่มันเส้นนี้มันไม่ขยับนะ เพราะว่าน่าจะ หนักพอสมควร ได้มาทุกคนนะ ตอนนี้ก็กลายเป็น 21M แล้วทุกคนนะ โอเค ด่านนี้ต่อไปนะครับ ทำไงเอ่ยด่านนี้ โอ้เข้าไปได้ทุกคนนะ เข้าไปได้นะครับผมนะ โอเคไม่เป็นไรเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าหลักทุกคนนะ น่าจะอัปเกรดในส่วนของ รังของเราได้แหละ แล้วในส่วนของเราได้แค่นี้ทุกคนนะ ไม่เป็นไรนะ เราอัปเกรดไปนะครับ อันนี้คือการอัปเกรดนะ คือเราเอาคะแนนที่เรามีอยู่ตรงนี้อันเหลือ 17M แล้วทุกคน แล้วก็เอามาอัปเกรดในส่วนของรังผึ้งของเรานะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับผม จากนั้นทุกคนนะ อันนี้คือรังที่มันสูญเสียนะ เราก็สามารถที่จะซ่อมได้นะ กดคำว่าซ่อมแล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอนะครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ กดคำว่าแน่นอนไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับไป อันนี้คือเป็นคะแนนของที่แล้วนะครับ แล้วก็อัปเกรดต่อไปนะครับผมนะ ทีนี้ก็เราก็ทำการอัปเกรดรังต่อไปได้เลย แล้วตรงนี้ก็คือต้องรอประมาณ 2 ชั่วโมง 49 นาทีนะครับ ถึงจะอัปเกรดสำเร็จตรงนี้นะครับ มาดูในส่วนของงานของเรานะครับ ตรงนี้นะครับก็ เล่นเกมผ่านไป 8 เกม แล้วก็ออนไลน์ 26 นาที แล้วก็ดูวิดีโอทั้งหมด 1 วิดีโอนะ ก็คือที่เราทำอยู่ภารกิจนะ อันนี้คือกดตรงนี้นะ วิธีการทำตรงนี้คือกดเข้าไปแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้ แล้วก็จากนั้นรอสักครู่นึง แล้วก็กดว่าติดตั้ง แต่ว่าเราไม่ต้องติดตั้งจริงๆนะ เราก็กดย้อนกลับไป คือกดที่ตรงนี้ต่อนะ ไม่ต้องกดติดตั้งนะ ย้อนกลับไปแล้วก็ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะครับนะ ให้มันนับถอยหลังจนจบก่อนนะครับ กดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็รอ 5 วินาทีนะครับผม แล้วก็รอกดที่กากบาทนะครับผม กากบาทหรือเปล่า ไม่ใช่กากบาทเนาะ กดคำว่าปิดตรงนี้ทุกคน นี่ทุกคนนะ ก็จากนั้นรอประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็จะได้ไป 345 คะแนน เป็นคะแนนที่เราสามารถนำไปถอนเงินได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ได้ 10 คะแนนสีเขียวเนาะ ตรงนี้คะแนนกิจกรรมสีเขียวนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเราสะสมจนครบ 25 คะแนนก็รับคะแนนไปต่อ 230 คะแนนเอาไว้ถอนเงินนะครับผมนะ ถ้าครบ 50 คะแนนก็ได้มา 460 ถ้าครบ 75 ก็ได้ 690 นะครับ ถ้าครบ 100 ก็ได้ 140 น้ำผึ้งทุกคนเนาะ น้ำผึ้งอ่ะ มีประเด็นน้ำผึ้งต่อนะ น้ำผึ้งเอาไว้ทำการถอนเงินได้ แต่ว่าต้องทำการเช็คอิน แล้วก็ต้องเป็นการเชิญเพื่อนเท่านั้นทุกคนนะ ถ้าไม่ได้เชิญเพื่อนนั้นโอกาสถอนเงินนั้นไม่มีเลยทุกคนนะ บอกแล้วไม่มีเลยทุกคนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการเช็คอินหลายรอบมากทุกคนนะ ก็ถ้าใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำตรงนี้นะ ไปโฟกัสแค่การถอนเหรียญอย่างเดียวนะครับผมนะ ความสำเร็จก็เป็นความสำเร็จตลอดชีพทุกคนอันนี้ก็เล่นเกมครบ 1,000 นะครับ เป็นการค้นหาก็รับไปนะครับผม การเชิญเพื่อนหรือการทำ referral ตรงนี้ก็สามารถทำได้เผื่อใครอยากทำเนาะก็สามารถรับเป็นเหรียญ ทั้งหมดสูงสุดอยู่ที่การ 32,100 เหรียญนะเหรียญตรงนี้สามารถนำไปถอนเงินได้นะครับผม แล้วก็ได้คะแนน VIP ด้วยตรงนี้ทุกคนนะ คะแนน VIP ก็สามารถที่จะนำไปอัปเกรด VIP ของเรานะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ทุกคนนะ VIP นะ ตรงนี้ก็สามารถที่อัปเกรดได้เนาะก็จะได้เป็นน้ำผึ้งมานั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือการแข่งขันตรงนี้นะครับผม แต่ตรงนี้นะเกมนี้มันยากมากผมไม่เคยชนะการแข่งขันนี้นะครับผมก็เลยขอข้ามไปก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะ ถ้าหากว่าใครสนใจในส่วนของการหาเงินฟรีผ่านแอปพลิเคชันนี้นะสามารถที่จะไปเล่นกันได้เลยนะครับแอปนี้ทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะแล้วก็สามารถที่จะถอนเงินได้จริงนะครับผมนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ